สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถสายลุยพรีเมียมมานำเสนอหนึ่งคันนะคะ เป็นรถ เอส ยู วี ที่มาพร้อมกับสีขาวนะคะ ซึ่งสีนี้ค่ะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย และที่สำคัญนะคะ ในเรื่องสมรรถนะการขับขี่คันนี้ก็สุดยอดมากๆด้วย สามารถขับได้ทั้งในออฟโรดและออนโรดค่ะ นั่นก็คือ Lexus RX สองเจ็ดศูนย์ ปี สองพันสิบสอง นั่นเองค่ะ และที่พิเศษนะคะ คันนี้ก็ยังมาพร้อมกับชุดแต่ง F-Sport สวยทั้งภายนอกภายในนะคะ ในเรื่องของเครื่องยนต์เขาก็มาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สองพันเจ็ดร้อย ซีซี ให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้ากันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูรอบคันก่อนเลยค่ะ ด้านนอกนะคะ เริ่มจากด้านหน้า ในส่วนของไฟด้านหน้าเป็นแบบ Projector by Xenon แล้วก็ในส่วนกระจังด้านหน้านะคะ ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ และยังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ทั้งหมดถึง สอง จุดด้วยกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ ด้านล่างค่ะ มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบเก้า และถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ขอบประตูนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ เข้ากันกับตัวรถที่เป็นสีขาวได้เป็นอย่างดีเลย และสีขาวในเนื้อสีของเขานะคะ ก็ยังมีความมันความวาวของเปลือกไข่มุกนะคะ ทำความสะอาดได้ง่ายและทำให้รถดูใหม่ตลอดเวลาด้วยค่ะ ริ้วรอยรอบคันคันนี้ถือว่าน้อยมากๆ เพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะด้านหลังนะคะ ก็ดูโดดเด่นไม่แพ้กับด้านหน้าและด้านข้างเลยค่ะ ด้านบนนะคะ จะมีครีบฉลามมาให้ และถัดกันมาค่ะ ก็จะมีสปอยเลอร์เท่ๆเลย และมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ถัดกันมาตรงนี้เป็นคิ้วโครเมียมค่ะ มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ ด้านล่างมี parking sensor ทั้งหมดถึง สี่ จุดด้วยกันค่ะ เดี๋ยวลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยนะคะ นี่นะคะ ฝาท้ายของเขาเป็นแบบไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดผ่านรีโมทตรงนี้ได้สะดวกสบายเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ สามารถวางสัมภาระได้แบบจุกๆเลย หรือว่าจะสามารถเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระโดยพับเบาะแถวที่สองลงไปอีกค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าดูทันสมัยมากๆ และความพิเศษของเขาคันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับชุดแต่ง F-Sport อย่างเบาะของเขาเป็นเบาะหนังสีแดงทรงสปอร์ต ด้านบนหัวหมอนก็สลักด้วยลาย F-Sport เท่ๆเลยค่ะ มีปีกโอบกระชับมาให้และที่พิเศษนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่ง และยัง memory ถึง สาม ระดับได้ทั้งสองฝั่งด้วยกันเลยค่ะ ในส่วนด้านหน้านะคะ ก็มาด้วยโทนสีดำ การดีไซน์ก็จะมีความโค้งมนดูมีมิติ และในส่วนตรงกลางตรงนี้ก็จะมีหน้าจอมาให้นะคะ เราสามารถ เล่นมัลติมีเดียต่างๆ โดย control ค่ะ Mouse-tech ตรงคอนโซลกลางนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีระบบนำทางมาให้นะคะ เป็นแบบเรียลไทม์เลยเข้าเมนูต่างๆ ได้ ตรงนี้ได้สะดวกสบายเลย ในส่วนถัดกันมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของปุ่มปรับแรงลม ปุ่มปรับแรงแอร์ มีปุ่ม Start Stop Engine นะคะ แล้วก็เกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเอง แล้วก็ถัดกันมานะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction ซึ่งนอกจากจะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้ แล้วก็ปรับโหมดต่างๆ ได้ เขาก็มี cruise control มาให้ด้วย พวงมาลัยนะคะ ก็ตัดกับลายไม้สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความหรูหราให้กับรถนั่นเอง และที่พิเศษสำหรับรถสายลุยพรีเมียมแบบนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือด้านบนเขาก็จะมี SunRoof มาให้ด้วย นอกจากจะเปิดรับสายลมแสงแดดแล้วนะคะ ก็ยังเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารเลยว่าจะน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมไปชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาต่อกันที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ถ้าขึ้นชื่อว่าทรง เอส ยู วี ในเรื่องของความกว้างไม่ต้องห่วงเลย กว้างมากๆค่ะ และทั้งคันนะคะก็ยังตกแต่งด้วยลายไม้เช่นกัน อย่างเช่นแผงประตูด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นลายไม้วอลนัท แล้วก็ยังเพิ่มวัสดุหนัง soft touch นะคะ เพิ่มความหรูหรานั่นเองเกรดพรีเมียมเลยทีเดียว อย่างในส่วนด้านเบาะของเขาก็มาด้วยเบาะหนังสีแดงเช่นกันมีรูระบายอากาศมาให้ค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ สามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขนค่ะ แล้วก็เปิดออกมานะคะ สามารถใส่อุปกรณ์ต่างๆได้ และนั่งและเบาะของเขานะคะยังนั่งได้สบายถึง สาม ที่นั่งเลยตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บขึ้นไปได้เลย และที่สำคัญค่ะ ห้องกว้างๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยเพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย รับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคันแน่นอนค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ต้องห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ สภาพแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ ราคาก็ยังมาราคาเบาๆเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถ และทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ OPENROAD ค่ะสำหรับวันนี้เจ๊ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย